ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารท่านผู้ชมครับมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวที่รักอาหารญี่ปุ่นมากๆรักมาตั้งแต่รุ่นพ่อนะตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วไล่มาเรื่อยๆเลยจนมาถึงรุ่นลูกแล้วมาถึงรุ่นหลานแล้วรักจริงๆนะรักมากรักมากขนาดไหนรักมากขนาดที่เปิดภัตตาคารของตัวเองในเมืองไทย
ครับ ครับ
ชื่อว่าคินชิโร่
คินชิโร่ครับ
เปิดชื่อว่าคินชิโร่แล้วรักมากขนาดที่เวลาที่ทำเมนูต่างๆที่เป็นตรงนี้ตัวเองจะรักขนาดไหนชอบขนาดไหนก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเราจะทำถูกทำผิดหรืออะไรป่ะใหญ่ขนาดนั้นเลยเอาเชฟญี่ปุ่นมาเลยดีกว่า
ครับ ฮะ
โอ้
ครับ
<laughs> ขายในไทยเอาเชฟญี่ปุ่นมาเลยเหรอ
จริงจริงขายในไทยฮะแต่ว่าเอาเชฟมาจากญี่ปุ่นจริงๆเลยเชฟญี่ปุ่นก็ชื่อดีด้วยเรารู้จักกันง่ายๆมิยาสกินี่เป็นเชฟมาจากญี่ปุ่นจริงๆเลยนะฮะร้านนี้ชื่อคินชิโร่บอกอีกครั้งหนึ่งกับเมนูที่จะมาสอนวันนี้เขาเรียกว่ากิวทาทากิ
ชื่อ มิยาสกิครับ ครับ ทาทากิ
มันเป็นยังไงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเจ้าของร้านครับคุณสหบดินทร์พงษ์ เจตพงษ์จากร้านคินชิโร่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อ้อสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โก้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีป๊อป
สวัสดีครับ
ใครอะที่รักอาหารญี่ปุ่นมาตั้งแต่แรกเราเหรอ
คือจริงๆ
รุ่น
รุ่นพ่อเลยครับ
รุ่นพ่อ
เหรอ
ครับรุ่นคุณพ่อเลยครับ
คุณพ่อปัจจุบันอายุเท่าไหร่
ตอนนี้เจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดสิบเก้าคุณพ่อเป็นคนที่รักญี่ปุ่นแล้วรักอาหารญี่ปุ่นมากๆและชอบความเป็นญี่ปุ่นมากๆส่งเราไปเรียนที่ไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่เอ่อญี่ปุ่นก็คือเมืองไอจิเคนครับ
ไปเรียนญี่ปุ่นด้วย
ไปเรียนญี่ปุ่นครับ
ไปเรียนญี่ปุ่นเรียน
พี่สาวพี่สาวก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน
พ่อส่งหมด
ส่งครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวขอกรุณานิดนะฮะนั่นนะครอบครัวสวัสดีหน่อยครับสวัสดีเชฟด้วยเชฟด้วยอ่ะสวัสดีครับเชฟอยู่ข้างหลังนะที่ใส่ใส่หมวกอยู่ข้างหลังนั่นนะที่ยกมือไหว้พยายามไหว้เห็นเห็นนะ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคโอเค
นั่นนะคนไหนพี่สาวคนไหนพี่สาว
พี่สาวใส่กางเกงสีขาวครับ
กางเกงขาว
นี่ก็เรียนญี่ปุ่น
ครับ
แล้วผู้หญิงอีกคนหนึ่งคนนั้นใคร
อันนี้เป็นภรรยาครับ
ภรรยาภรรยาของพี่สาว
ครับ
ไม่ใช่ครับภรรยาเขาครับ
อ๋อไม่ใช่ภรรยาคุณนะครับ ไปเรียนญี่ปุ่นกันหมดเลยไปเรียนญี่ปุ่นกัน
ครับ
ครับ
แล้วเรารักความเป็นญี่ปุ่นไหม
ก็แน่นอนครับ
รักตรงไหน
คือผมว่าด้วยความรักเนี่ยมันมันมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเราหลงไหล
อืม
เราหลงไหลเรา ซึมซับกับวัฒนธรรม การปรุงอาหาร
ความ ความเป็นคนญี่ปุ่น
ใช่ครับ
พี่ก๊อฟเอาจริงๆนะ
การมีความรับผิดชอบแบบญี่ปุ่น
ครับ
เอาจริงๆนะ
ครับ
เออ
ถ้าสมมุติว่าหนูไปเจอพี่ที่ญี่ปุ่นหนูก็ไปที่พี่เป็นคนไทยนะ
เออ
เหรอฮะ
หนูว่าพี่ไปในญี่ปุ่นจนแบบหน้าเราอะ
หน้าเป็นญี่ปุ่น
หน้าเป็นญี่ปุ่นเลยจริงพี่ก๊อฟ
ขอบคุณครับ
หน้าเป็นญี่ปุ่นไปเลย
จริงๆ
ขอบคุณครับ
แต่มันน่าหลงใหลจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่เขามีระเบียบวินัยและ
ใช
ใช่ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่เขาพยายามที่จะทำอาหารเขาให้แตกต่างและให้อร่อย
่
ครับ
รายละเอียด
เล่าท่านผู้ชมนิดนึงก่อนนะเมื่อไม่ถึงร้อยปีนะเอาวันร้อยปีแล้วไม่ถึงร้อยปีที่แล้วญี่ปุ่นไม่มีอาหารอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ
อ้าวเหรอ
ไอ้ที่เราเห็นกินกินกันอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรแบบนี้แล้วก็เยอะแยะมากมายขนาดนี้ แต่เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นมีอาหารมากขึ้นมาจากเดิมนะเดิมที่เคยมีเมื่อเกือบประมาณผมเลสเซสักประมาณแปดสิบปีแล้วกัน
ครับ
ฮะ
เพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ให้ท่านผู้ชมทาย
อืม
อาหารญี่ปุ่น
ห้าสิบได้ไหม
เป็นพันเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
อาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะมันเป็นพันเปอร์เซ็นต์คนญี่ปุ่นโบราณจริงเนื้อนี่ไม่เคยกินหรอกนะครับไม่รู้จักนะฮะ แล้วคนญี่ปุ่นจริงๆโบราณจริงในการที่จะได้กินอาหารทะเลเราก็นึกว่าญี่ปุ่นอยู่ที่ทะเลใกล้ๆทะเลก็กินอาหารทะเลกันทุกคนนะไม่ใช่นะฮะคนไหนอยู่ทะเลกินทะเลคนไหนอยู่ภูเขากินภูเขานะฮะ
เออ อ่าก็เก็บเก็บกวาดมาหมดอ่า อ๋อเหรอมันไม่ได้เป็นแบบ
ไม่ใช่ครับแต่ดูการพัฒนาการเขาเนี่ยฮะช่วงเวลาไม่ถึง ประมาณ สี่ห้า ทศวรรษเท่านั้นนะเขาพัฒนาการจนเป็นอย่างนี้ด้วยความมีระเบียบวินัยและความตั้งใจและความเด็ดเดี่ยวของเขา
ครับ
นี่คือเหตุผลที่ทำให้กอล์ฟมา ครอบครัวกอล์ฟมาเปิดร้านชื่อคินชิโร่
ครับ ครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่สาขาแรกอยู่ที่สาขาบางนาครับ
บางอ๋อสาขาแรกอยู่
บาง
สาขาแรก
บางนา
บางนาตรงไหน
บางนาฮะ
มีกี่
บางนา
บางนานี่คือตรงหลังเซ็นทรัลบางนาครับ
สาขาครับ
อ๋อ
ครับเข้าซอยบางนา
อ๋อ
ยี่สิบสาม
ครับ
ครับ
แล้วแล้วมีกี่สาขา
มีสองสาขาครับ
อีกสาขาหนึ่งอยู่
อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ศรีราชาครับ
ศรีราชา
ครับศรีราชา
นั่นเมืองญี่ปุ่นเลยนะศรีราชาอ่าอ๋อคินชิโร่
ใช่ครับ ใช่ครับ ผลตอบรับดีมากครับ
คินชิโร่นี่คืออันนี้เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อถึงว่าศรีราชาตอนนี้เป็นเมืองญี่ปุ่นไปแล้วนะเข้า
ใช่ครับ
เจแปนทาวน์เลย
เข้าไปพูดภาษาไทย
ใช่ครับ
ตรงนั้นน่ะ
แทบไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ
ครับ
แต่เมนูวันนี้ที่มาสอนมันไม่ยากมันง่ายมากๆแต่เพียงแต่ผมตั้งใจจะพูดให้ผมก่อนว่าเฮ้ยความตั้งใจจริงมันสำคัญมากท่านผู้ชมดูนี่ก่อนเลยนะก่อนอื่นเลยนะเนื้อนี่เนื้ออะไร
อันนี้เป็นเนื้อไทยเฟรนช์ครับ
ไทยเฟ้นนะไม่ต้องไม่ไม่เราไม่ได้
ครับ
ทำเมนูแพงขนาดเอาเป็น เอ ห้า จากญี่ปุ่นนะ
ครับผม
ซึ่งไม่ไหวราคาจะไม่ไหวจริงๆแต่นี่คือไทยเฟ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ จับต้องได้ครับ
จับต้องได้จริงๆและไทยเฟ้นเดี๋ยวนี้เริ่มจับต้องได้มากขึ้นทุกทีทุกที
ครับ
ครับ
ยิ่งเลี้ยงยิ่งต่อไปเชื่อว่าเขาว่ากันนะ
เขาว่ากันว่า
เขาว่าบัวที่โน่นบัวที่ไทยเฟ้นต่อไปจะพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วนะครับต่อไปต่อไปเริ่มแล้วนะเริ่ม
ไปนะไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
คือคือเราพัฒนาไงเราพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ในมือนี้ทำไมต้องมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะมันเกี่ยวกับเนื้อนะครับคินชิโร่แปลว่าอะไร
คินชิโร่นี่ความหมายของตัวคำว่าคินเนี่ยคือทองครับ
ทอง
ครับ ชิ ชินี่คือสี่
อ่า
ครับ ส่วนโละนี่ก็คือเป็นเสาสูง นั่นหมายความว่าคือเอาสามคำนี้มารวมกันก็คือเป็นเสาทองสูงสี่ต้น
เสาทองสูงสี่ต้น
สูงสี่ต้น
ครับ
มันจะเท่ขนาดไหนกับเมนูที่ชื่อว่ากิวทาทากิ นี่ครับนี่ร้านเขาครับ
โอ้
เอ้ยไปดูได้เลยท่านผู้ชมดูเนี่ยนี่ดูวิธีเขียนเขียนป้ายเลยเหมือนญี่ปุ่นเลยเรานึกว่าจะไปอยู่แถวกินซ่าเหมือนแต่งร้านเลยแหละเหมือนฮะความรู้สึกคือความที่รักและชอบมันเลยทำมาเป็นอย่างนี้เมนูนี้เริ่มจาก
เริ่มจากเรานำเนื้อส่วนสะโพกนะฮะ ครับมา สไลด์หั่นในส่วนที่มันเป็นพวกเอ็นพวกพังผืด
ไม่เอา
เขาออกครับ
เหลือแค่นี้นะ
ครับเหลือแค่ประมาณนี้ครับ
นี่ที่ต้องใช้กับเมนูนี้นี่นะเอาไป
ครับใช่ครับแล้วก็เอาไปทอดด้วยอุณหภูมิของน้ำมันเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ครับ
ทอดประมาณยี่สิบวินาทีครับ
เท่านั้นนะครับ
เท่านั้นเองครับเพื่อให้เพื่อให้ด้านนอกเนี่ยมันมีความ
ยี่สิบ เกรียม
เกรียมใช่ครับ
อืมแค่นั้น
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็เอากระดาษมาซับ น้ำมันมันออกเพื่อไม่ให้ไม่ให้มันมีกลิ่นของน้ำมัน
น้ำมัน อ่าฮะ ครับ
เหลืออยู่น้อยที่สุด
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็เอาแรป นะครับ มาเขาเรียกอะไรมามาห่อห่อเอาไว้ฮะเพื่อให้คงความรสชาติของความเป็นเนื้อได้มากที่สุด
มาแรปไว้เอามาห่อไว้แล้วก็เอาไป
แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปแช่
ฟรีซ
freeze
ค้างคืน
ค้างคืนไว้หนึ่งคืน
หนึ่งคืนแช่หนึ่งคืนครับผมแต่นี่เวลาจะทำจริงๆเริ่มจากพอนสึ
หนึ่งคืนครับ ครับ พอนสึนี่ก็คือเป็นตัวน้ำยำที่เราจะเอามาราดกับตัวตัวเมนูนี้ใส่พริกครับพริกตัวนี้ก็จะเป็นพริกอิจิมิก็ได้หรือจะเป็นพริกเจ็ดสีก็ได้
ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ แล้วเมื่อกี้ใส่ กระเทียมบด
เอ่อกระเทียมบดครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าใส่กระเทียมบดกับพริก
ครับ
แล้วก็คราวนี้ทำแล้วจัดจาน
หลังจากนั้นก็คราวนี้ก็เริ่มจัดจานแล้วครับก็เอาหอมสไลด์นะครับมาวางไว้บนจานเป็นอันดับแรกเป็นหอมหอมไทยนี่แหละครับ
ครับ หอมญี่ปุ่นใช่ไหม อ๋อหอมไทยหอมไทยนะท่านผู้ชมอ่าอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้หอมไทยครับหอมหัวใหญ่นะฮะครับเนื้อแล้วก็เอามาหั่นเป็นสไลด์
เอาเนื้อออกมา อ่าฮะ ดูสิข้างใน
อืมสวยมาก
ครับ
มันยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย
ครับที่เห็นนี่ก็คือด้านนอกจะเป็นสีเกรียมๆ
อ่า
ด้านในก็จะเป็นสีแดงสดครับ
อ่า
ครับเอามาเรียงครับ
วางอย่างนี้
ครับ
อ๋อสองข้างเลยข้างละสี่ชิ้น
ครับหลังจากนั้นก็ท็อปปิ้งด้วยตัวไควาเละนะฮะตัวนี้
ครับ
ครับผักไควาเละ
เป็นผักญี่ปุ่นนะครับ
ครับผักไควาเละครับ
เสร็จแล้ว
ราดน้ำยำครับ
ที่เราทำเมื่อกี้
ที่ทำเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ราดลงไป
ครับคราวนี้ก็แต่งหน้าแต่งตาด้วยต้นหอมสไลด์
ต้นหอมซอย
ครับต้นหอมซอยครับแล้วก็หอมญี่ปุ่นครับ
ครับ แล้วหอมญี่ปุ่นข้างบน
ครับสุดท้ายนี่ก็จะเป็นพริกเปลือกเขาเรียกเปลือกพริกแห้งนะเอามาเอามาหั่นให้มันเป็นเส้นได้แล้วก็มาวางให้มันมีความสวยงามครับ
ของ อ๋อ โอ้โห
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ
เรียบร้อยครับ
กิวทาทากิครับ
ครับผม
เป็นไปได้ที่เราทำเองได้
เป็นไปได้ครับ ไม่ยาก
แต่ มันเป็นไปได้ฮะแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าเวลาที่ไปกินอาหารญี่ปุ่นมันมีสองวิธีวิธีหนึ่งก็ทำกินเองแล้วอยู่กับเพื่อนอะไรก็ว่าไปแต่วิธีที่สองที่ดีที่สุดเลยจริงไปร้านญี่ปุ่น
ครับ
ครับ
ไปร้านแบบนี้แล้วนั่งกินมันมีความสุขครับ
ครับ
พี่ก๊อฟกินกินยังไงครับ
เพราะมัน เพราะว่ามันสั่งได้หลายเมนู
เมนูนี้เวลาทานก็คือคีบคีบเนื้อครับแล้วก็พยายามคีบให้ได้ต้นหอมที่อยู่ข้างล่างเพราะว่า
กินยังไง ติดผัก อ่า
อ่า
เวลาเราราดน้ำพอนสึไปแล้วเนี่ยน้ำพอนสึมันจะไปซึมอยู่ในหอมครับ
โอเค
ครับแล้วก็หยิบผักข้างๆที่เป็นผักไควาเละฮะ
นี่ ครับ
ครับเข้ามานิดนึงครับทานคู่กันครับ
อ่
นี่
ครับผม
า
นี่นะฮะ
ครับ
ผมไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้นะฮะแต่ว่าเชียงจะอยากจะบอกว่าจริงๆวิธีการทำหรือความตั้งใจในการทำทั้งหลายเนี่ยนะครับมันมาจาก
ครับ ครับ
เชฟจริงๆซึ่งเป็นเชฟญี่ปุ่นจริงๆนะครับเออมิยาสกิใช่ไหม
ครับ เมียสกิสั่งครับ
เขามาอยู่กับเรานานยัง
เอ่ออยู่ตั้งแต่เริ่มต้นครับ
อ๋ออยู่ตั้งแต่เริ่มอยู่กี่ปีแล้ว
คือ partner คือ partner ผมเนี่ยคือผมไปเจอ partner คนหนึ่งซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น
อ๋อ
นะครับแล้วก็มิยาสกิซังเนี่ยเขาก็เป็น เป็นเป็นพนักงานของทาง partner ผม เขาก็ส่งส่งตัว
อ๋อ พูดไทยได้ยัง
ยังไม่ได้เลยครับ
ยังไม่ได้หนีคดีมาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
หนีมาไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่เขามาเขามาเพราะเขาอยากมาทำอาหาร
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องอะหนีคดีมาใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
เอาโซ่กันเลย
อ๋อรู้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 เพราะถ้าไม่รู้เรื่องจะจะต้องจะต้องพยักหน้าไงเพราะผมจะพยักหน้าชนะไป
ครับก็เริ่ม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 มาตั้งแต่ที่แรกเลยครับ
เขาก็มาอยู่กับเราตลอด ครับผมคุณน้องครับ
ครับ พอถึงตอนนี้ก็เก้าปีแล้วครับ
เก้าปียังพูดไทยไม่ได้นะมิยาสกิเอ้ยหัดซะเออ
ครับ
คือ
ยกมือไหว้
เมนูนี้สดชื่นมากนะคุณผู้ชม
ครับ
ครับ refreshing ครับ
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นพอนสึของเขาเนี่ยแล้วก็การกินแบบเย็นแบบนี้มันสดชื่นมาก
ครับ
แล้วตัวเนื้อไม่มีความคาวเลยเพราะว่าเขากริลด้านนอกจนมันมันเต็มที่แล้วเขาเอาแช่เย็นนะครับเพราะฉะนั้นแบบ แล้วสไลด์มาบางมากเหนือสิ่งอื่นใดคือวัตถุดิบที่อยู่ใต้เนื้อทั้งหมดอันนั้นคืออร่อยมากนะ
อืม
อร่อยมากอร่อยจริงๆเอาสักกันไม่สักแก
ไม่ต้อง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 คุณโก้ครับ
อ๋อไม่ต้อง โอ้อร่อยเหลือเกิน
คุณโก้ครับ
อร่อยครับแล้วก็
ทำไมเขาให้เนื้อคุณน้อยอะครับ
ไม่มันหายไปเยอะเลยอะนะฮะให้น้อยให้น้อย
เหรอครับ อืม
อร่อยมากสดชื่นสดชื่น
อร่อยคุณผู้ชม
ครับ
เฟรชชิ่งเลยอันนี้สดชื่น
นะ
refreshing ครับ
สดชื่นแล้วแบบ คือต้องบอกก่อนว่า หนูเป็นคนอะ ชอบกินชอบกินเนื้อของญี่ปุ่นแล้วก็ชอบกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วเอาจริงคือ
ลองทานน้ำซุปดู
วันเนี้ยก็ต้องต้องแอบปันใจคุณผู้ชมหนูบอกเลยว่า
อืม
แอบปันใจโอ้โห
แอบปันใจเพราะว่า เอาจริงๆว่าถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ เนี่ยสามคนเนี่ยเหมือนกันหมดแหละคุณผู้ชม
ไม่ไม่รอดสักคน
แต่ว่าไม่มีออกตัวแค่นั้นเองไม่มีคนออกตัวว่าชอบอาหารญี่ปุ่น แต่หนูเนี่ย
ผมไม่ได้ไม่ได้ออกตัวผมนี่ออกตัวกับโลกทั้งโลกเลยนะว่าผมชอบญี่ปุ่นมากผมยอมเลยยอมรับอืมอืม
ใช่เหมือนกัน เหมือนกัน คุณผู้ชมครับอยากให้ไปลองนะครับคินชิโร่มีหลากหลายเมนูให้ให้ให้เลือกและหนูเชื่อว่าเชฟเป็นคนญี่ปุ่นนะครับเราจะได้กินใน
ให้เลือก
ดีไหมฮะ
แบบวัฒนธรรมที่เป็นญี่ปุ่นจริงๆแล้วก็อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
เสียดายที่มันเย็น
อ่าวะเขาเรียก
ของแท้
ของแท้ของแท้ดั้งเดิมคุณผู้ชมครับ คินชิโร่นะครับ เมนูกิวทาทากิ รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ยินดีด้วยพี่ก๊อฟ
อร่อยมากพี่ก๊อฟ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
นี่ดูเลยเขาดีใจขนาดไหน
อาอาอา
อันนี้คืออะไรรู้ป่ะ
อันนี้อะโวคาโดซอส
อันนี้คืออะโว
อะโวคาโดกับอะไร
ใส่เกี๊ยวครับ
เขาทำอันนี้ไม่เหมือนใครฮะเป็นอะโวคาโดธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้ที่มันเด็ดจริงๆคือไอ้ซอสใส่เกี๊ยวมาดูอ้อมมาดู
เยอะเยอะ
ลองครับลองครับ
ดิ
ที่เด็ดมากอันนี้ใช่ไหม
อือหือ
มีอันนึงอ่ะ
อันอันนี้อันนี้เป็นเนื้อดิบยุกเกะ
อันนี้อันนี้ขอชมเขาก่อน
อันนี้เขาเรียก
ยุเกะ
ยุกเกะครับ
ยุเกะ
คือถ้าถ้าไม่กล้าจริงนะแล้ววัตถุดิบไม่เจ๋งจริงทำเมนูนี้อันตรายมากแต่นี่คือเขาทำเจ๋งมาก
เนื้อดิบ
อันตรายยังไงลองเลยตีเลยตีให้แตกเลยตีเลยตีเลย
โอ้เราหลงเหรอตีเลยตีเลย
ลองทานดูครับ
มันคือเนื้อดิบ
มันคือเนื้อดิบครับ
อืมครับ
ต้องกินกับไข่สด
นี่ครับ อือหือ
อร่อย
อันนี้ต้องกิน
หอมดีเออ
อันนี้ต้องกิน
กินไม่ค่อยเป็นครับ
จะมากันเร็วกันเลยเอาเร็วกันเลย
อันนี้ต้องกินต้องกินเลยต้องกินเลย
เนื้อ เนื้อดิบกินไม่ค่อย
อืมดอก
อืมอืมใช่ใช่
เป็นฮะไข่ตุ๋นก็
อือหือ
อืม เนื้ออร่อยมาก
อร่อย
ยุกเกะดี
โอ้โหอร่อย
โหหั่นกำลังพอดีเลย
ลองดูฮะลองไปดูอย่างน้อยสุดอ่าบอกนิดนึงทำไมถึงต้องไปไอจานนี้ที่กินกันเนี่ยเท่าไหร่
จานนี้หนึ่งร้อยสิบแปดบาทครับ
ท่านผู้ชมไม่ไปเหรอ
บ้า
อาหารญี่ปุ่น
หนึ่งร้อยสิบแปดบาทครับ
หนึ่งร้อยสิบแปดบาท
ต้องไป
เนื้อไทยเฟ้นเลยเนี่ยนะ
แล้วแล้วจะบอกนี่บางคนเขาขายซูชิบางคำแพงกว่านี้อีก
ครับ
ใช่
นี่ไม่ใช่คำด้วยนะ ราคามันจับต้องได้จริงๆร้านนี้แล้วก็ทำงานแบบนี้จริงๆ
ใช่ฮะ
บ่อยครั้ง คินชิโร่
คินชิโร่
ขอบคุณคุณสหบดินทร์ขอบคุณร้านคินชิโร่ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาตลอด ชอบอะไรให้ชอบให้จริงบ้าอะไรบ้าให้จริงไปให้มันถึงรากไปให้มันถึงแก่นแล้วมันจะได้ดีแบบนี้ ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราจะพาท่านผู้ชมไปที่
บรรทัดทอง
บรรทัดทองแป้งของเธอกรอบจริงๆนะท่านผู้ชม
อร่อยมาก
เมนูเขาตอบโจทย์หมดใครไม่กินอะไรก็ไปร้านนี้ได้หมด
ที่พูดเยอะขนาดนี้ลูกสาวเขาสวยใช่ไหม
เฮ้ยอา
ขอโทษไม่
ครับ
<laughs> ขนมฝอยทองครับ เป็นอะไรที่มันน่านับถือมากเลย
เอ้ยผมไม่เคยกินฝอยทองอันนี้จริง
และนี่ก็คือความแตกต่างมหาศาลที่ยังอยู่
ขนมแบบนี้เราหากินยากขึ้นทุกวัน
เรียกว่าฝอยทองรุ่นปู่